สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gunnerism นะครับมาอยู่กับเกม DreadOut นะครับใน part ที่3แล้วนะครับ น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะเห็นชาวบ้านชาวช่องก็จบกันหมดแล้วนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้ใช้ความพยายามอย่างมากนะครับในการฆ่าผีกรรไกรเนี่ย ซึ่งผมตอนนี้ผมได้แปลไฟล์ไปเท่าที่เจอนะครับแปลไปเรียบร้อยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนท้ายเลยทีเดียวนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราลองเล่นไปก่อนนะครับเพื่อหาไฟล์ให้ครบก่อนนะ เนี่ยครับ ตื่นมาทีไรก็เป็นหวัดทุกทีนะ อันนี้เราต้องตามแมวไปเลยครับ แชะ แมวจะพาเราไปไหนครับเดี๋ยวเราลองแกล้งตามมันไปดูก่อนเนาะ ตื่นมาทุกวันนะครับต้องน้ำมูกไหลนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ แมวจะพาไปไหนนะ แล้วมันก็เดินอยู่ตรงนี้อยู่แล้ววะไอ้ที่เป็นห้องน้ำหญิงอะ ผมไปแอบดูมานะเหมือนมีคนฆ่าผีตัวนี้ได้อะไอ้กรีดกรีดอะครับ เดี๋ยวเราลองสู้มันสักหน่อยไหม เขาฆ่ากันยังไงวะ ไม่เห็นจะตายเลยครับ ถามจริง ไหนครับไหนครับ โอ้โห เอาแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ คือเล่นโผล่มาใกล้ขนาดนี้ก็เวอร์ไป <laughs> ผมอยากได้ประวัติผีตัวเนี้ย ว้า แย่จัง ช่างมันเถอะเนาะ เดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้เรา อาจจะต้องไปตัด อะไรตรงหมูอะครับ เพราะว่าเราได้กุญแจมาแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นกรรไกร เอาไว้ตัดอะไรสักอย่างนะฮะ เสียงอะไรครับ เหมือนมีตัวอะไรหลับนะฮะ โอ้แป๊บนึงนะ โอเค แล้วหมูมันมาหลับอะไรตรงเนี้ยครับ เราต้องไปตัดกับหมูหรืออะไรอ่ะ ตัดเลยเหรอ อ่ะฮะ โอเค ได้กุญแจมาแล้ว ทีนี้ต้องไปไขที่ไหน อ๋อ ไขประตูเปิดเหรอ ประตูออกเลยเหรอ เย็ด ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ แล้วมีใครมาเรียกกูวะเนี่ย ลินดา ลินดาเนี่ย เอาละครับ มันน่ากลัวแล้วครับ อะไรอ่ะ อ๋อ ปิดหมดเลยอ่ะ นี่ก็ปิด ห้องน้ำไม่น่าจะมีอะไรนะ อุ้ย เป็นหวัดซะด้วย เอาละครับ แล้วมันต้องทำยังไงต่อครับ มันเรียกทำไมอ่ะ หลอนนะ ไปทางไหนอ่ะ หัวเราะอะไรอ่ะ เอาดิ ปิดหมดเลยครับ เราต้องเข้าไปในหมอกนั่นเหรอฮะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ ผมไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวเราดูไกด์ก่อนนะ โคลาแฟตอีซี่ ทำลายผีได้ นี่ก็อันเดิมนะครับ Inventory อ่ะ อาคีเทคนะ ก็ไม่มีอะไรนะ โอเค เลิกมาหลอนกูได้แล้วครับ ขอร้องแล้วครับ ผมว่าในเกมนี้นี่เสียงนี้หลอนสุดแล้ว บอกเลย เราต้องทำอะไรกับไอ้อะไรเนี่ย แมลงสาบอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ไม่น่าจะไปได้นะดูแล้ว อ้าว เฮ้ย what the oh my god oh my god แล้วทำไมล็อกกูหมดเลยล่ะครับ เอาไงดีอะผมจะต้องเสี่ยงไหมอะ มีอะไรไหมอะมันไม่มีทางไปแล้วอะครับ เอาเลยไหมอะแมลงสาบเลยนะน่ะ เอาไหม ลองสักหน่อยเนาะ ไปเลยนะ อย่าว่าผมโง่นะ ผมไม่รู้จริงๆอะ อะไรครับ โห เราคือถ่ายอะไรก็ไม่ได้เหรอ โอเค มีผีอัปเดตนะ ตายแน่เลยอะ ดูแล้วนะ ก็ไม่แปลกนะ โอเค เดี๋ยวผมวิ่งไป ทางสว่างก่อนนะครับ <laughs> ยิ่งตายหลายรอบไออันนี้ก็จะยิ่งไกลขึ้นนะครับ ซึ่งผมตายหลายรอบมากนะ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ว่าผมมาเล่นเกมไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะ ก็อาจจะตายแล้วตายอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมจะพยายามไม่เมคเลยนะครับ แสดงถึงความว่าตัวเองเล่นได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะ ผมจะไม่เมคแบบว่า <laughs> เฮ้ย กูไม่ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ผมว่ามันไม่ใช่ฟีลสดนะ เครียดคือเครียดครับ เอาให้เห็นกันไปเลยนะครับ เราต้องวิ่งไปทางไหนครับ แล้วดูดิ แม่งจะไปไหนได้อะ ถามจริง เดี๋ยวผีแม่งก็ออกมา ต้องไปทางไหนครับ มันก็ยาวขึ้นไปเรื่อยๆนี่ อะไรวะ มีเปิดประตูได้ด้วยเว้ย แต่มืดตื้อๆเลยครับ แม่งงงที่เป่ง <laughs> ผมได้ achievement ที่เป็นแบบอะไรวะ โอลิมเปียนนะเป็นโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยเปล่าวะเป็นแบบนักวิ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่อย่างฮา ก็ไม่รู้อ่ะแม่งมันก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆดิวะก็ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ โอ้โห เป็นเกมที่ประชดประชันมากเลยนะครับ บอกเลยครับ ขอโทษแหม คนไม่รู้ไม่ผิดเปล่าวะไอ้เหี้ย ก็คือเขาไม่มีคำใบ้อะไรให้เลยอ่ะ ผมว่าคนที่เล่นแล้วแบบ ไม่ดูเลยเลยนี่เก่งมากนะ บอกเลยตรงๆ หรือผมไม่เก่งเองก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยวิ่งไปไหนเนี่ยงงอ่ะ วิ่งไปก็ไกลเท่าเดิมนะครับ ไกลเท่าเดิมไม่มีอะไรเลย มีอะไรบอกใบ้ไหม อันน่ะ เห็นอะไร เห็นอะไร นี่มันทางประตูนี่ What the fuck <laughs> อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วทำไมผมเป็นโอลิมเปียนนะครับอ่าฮะ แหม ขายได้ไหมไม่ได้ ทางนั้นนะขายได้ไหม โอ้ นี่มันผีอะไรเนี่ยผีมายารัศมีเลยครับ เอาอีกแล้วครับ แล้วผมจะรอดไหมครับเนี่ย เอา โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ คือไม่เข้าใจอะครับ ไม่เข้าใจเลยจริงๆอะ ตายกัน <laughs> คือยอมรับเลยนะว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ทำให้ผมปวดหัวมากที่สุดนะครับแบบ โอ้ยมันแบบไม่มีคำใบ้ไม่มีอะไรบอกเลยอะ <laughs> มันไม่เข้าใจว่ามันต้องทำยังไงอะครับ ไม่รู้ว่าผมไม่มีเซนส์เองหรือว่า ยังไงนะครับแต่ ผมต้องไปแอบดูคนอื่นเขาเล่นมานะครับ สรุปแล้วนะครับเราต้อง วิ่งหนีอย่างเดียวครับวิ่งหนีเข้าประตู โดยอย่าให้เขาจับหัวได้เกิน2ครั้งนะครับไม่งั้นตายครับตายห่าซึ่ง แม่งตายอ่ะตายบ่อยมากเลยไม่เข้าใจอ่ะ เนี่ยเหรอถ่ายอ่ะ เนี่ยก็รีบเข้าครับ แล้วเขาเสกแมงสาบมา เขาก็วาร์ปเรามาที่หนึ่งครับแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งหนีครับ แล้วตอนช่วงเนี้ยเขาก็สามารถจับหัวเราได้อีกนะครับ เนี่ยเขาก็จับหัวเราอ่ะ แม่งไม่คนไม่เข้าใจอ่ะ แม่งเราชอบวิ่งผิดด้านเลยนะไม่เข้าใจตัวเอง โอเค แล้วเขาก็เสกหนูครับ โอ้โหแล้วแบบเสกหนูมาแล้วเราวิ่งกลับด้านด้วยอ่ะ บ้าไปแล้วอ่ะ คือเราต้องบังคับแบบสวนทิศอะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ย เอ้ย โอ้ยตายยังเนี่ย โอ้ยไม่เอา ขอร้องล่ะขอผ่านเถอะอย่าเพิ่งมา เอ้ย เอาไงอีกอะต้องหลายรูปเหรอ ไปแล้วขอไปแล้ว <laughs> จะลงไง อะไรอีกครับ อะไรอีกครับ จบยังอะ โอ้ชีวิต จบแล้วเนาะน่าจะจบแล้วล่ะ <laughs> To be continue นะครับ โอ้โหแหมเพลงจบนี่ ชาวร็อกมากนะอ่าฮะ To be continue แสดงว่าต้องมีต่อใช่ไหมฮะ แล้วคือแบบ <laughs> กว่าจะจบอ่ะโอ้โห ผมไม่อยากยอมรับเลยว่าผมตายไปกี่รอบนะ ไม่ต่ำกว่า20รอบนะบอกเลย <laughs> โอเคมันก็เป็นความพยายามนะครับโอเคถือว่าเกมก็ให้ข้อดีนะฝึกความอดทนนะครับ <laughs> อดทนเล่นจนจบนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แล้วแบบหาของนี่แบบ งมเข็มในมหาสมุทรนะครับ โอเค ยังไงผมก็ไม่รู้แหละครับผมก็เป็นคนเซ่อๆซ่าๆนะ ก็ เล่นได้เท่าที่เล่นได้แล้วกัน แล้วเดี๋ยว ผมทำสรุปให้เลยครับตอนจบนะ ไม่รู้ผมก็จะสรุปได้แค่เท่าที่มีไฟล์นะครับ คือเก็บได้กี่ไฟล์ก็จะสรุปประมาณนั้นนะ แล้วมันจากที่ดูแล้วมันเหมือนมีประวัติผีด้วยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะโอเค งั้นเดี๋ยวเกมนี้เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ <laughs> กว่าจะจบนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันในเกมหน้านะครับสวัสดีครับ มีอะไรอีกครับ อันนี้คือหลังจบนะฮะ แค่นี้เหรอฮะ <laughs> แล้วก็มาถึงนะครับการพูดถึงประวัติของเมืองนะครับแล้วก็ข้อมูลของผีเล็กน้อยนะครับ ด้วยข้อมูลที่น้อยนิดนะครับที่เราเก็บมาได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ จากไฟล์ที่ผมได้นะครับก็รู้สึกว่าเมืองนี้นะครับก็จะเป็นเมืองที่ เหมือนมีได้รับความนิยมในการมาเที่ยวนะครับเพราะว่าเนื่องจากเริ่มมีนิทรรศการต่างๆนะครับเช่นดนตรีนะครับแล้วก็ พวกการเต้นการอะไรอย่างงี้ต่างๆนะ แต่ก็ยังมีแบบบางคนนะครับได้ยินเสียงแบบ เหมือนเป็นเสียงกรีดร้องอะไรเงี้ยครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่แน่ใจกันนะครับเพราะว่าเสียงพวกดนตรีอะไรเงี้ยมันดังนะฮะ แล้วนอกจากนี้นะครับเขายังแบบ มี พิธีกรรมนะครับในการแบบบูชายัญสัตว์นะครับ แบบลับๆด้วยนะครับได้มีข่าวอีกนะครับว่ามีบ้านนะครับถูกไฟเผานะครับทั้ง12หลังนะครับกลายเป็นเถ้าถ่านไปเลยนะครับและยังมีอีก4หลังนะครับที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับแต่โชคดีนะครับที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ ส่วนในเรื่องของโรงเรียนนะครับผมเจอไฟล์หนึ่งนะครับซึ่งบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับนักเรียนในโรงเรียนนะครับ เหมือนถูกทำให้ตกอยู่ในภวังค์นะครับโดยที่นักเรียนนะครับได้ ทำการกรีดร้องนะครับแล้วก็เตะโต๊ะของพวกเขาเองนะครับ และหลังจากนั้นก็ได้แสดงท่าทางแปลกๆนะครับแล้วก็ พูดด้วยเสียงแปลกๆแล้วก็มีนักเรียนนะครับบางส่วนนะครับถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้ๆนะครับและมีการเชิญหมอผีนะครับที่มีความชำนาญนะครับมาเพื่อทำการไล่ผีด้วยนะฮะ ต่อมานะครับเป็นเจ้าผีหมูป่านะครับที่ชื่อว่าบิบิเงเป็ดนะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ รู้สึกหมูป่าตัวนี้นะครับจะเกิดเหมือนจะเกิดมาจากมนต์ดำนะครับตามข้อมูลนะฮะที่ผมพอจะแปลได้นะ ต่อมาเป็นเซวูลาปานะครับเขาเป็นวิญญาณนะครับที่วิ่งไปวิ่งมานะครับเขาจะแสดงใบหน้าของคนที่เต็มใจที่จะสังเวยชีวิตเพื่อเขานะครับต่อมาเป็น Sister Phantom นะครับซึ่งเขาเป็นผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ เป็นผู้ที่มีตำแหน่งนะครับสูงสุดในโรงเรียนนะครับและเขาเกิดอาการบ้านะครับเพราะว่าการเสียใจกับการสูญเสียลูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้แบบทำตุ๊กตานะครับหรือว่าเลี้ยงตุ๊กตานะครับแทนลูกของเขานะครับ เขาได้ปกปิดความลับนะครับ ไว้ในห้องลับที่เราเปิดเจอเนี่ยครับ และเขาได้ออกแบบห้องนะครับ ให้มีความปลอดภัยนะครับ ให้ห่างไกลจากการคุกคามจาก มันเขียนว่าคันติลานักนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เดมิดโลลองนะครับ มีลักษณะที่น่ากลัวนะครับ มีหน้าที่ป้องกันทางลับนะครับ มันอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นผีผู้หญิงเนี่ยที่ออกมาลำเนี่ยครับ ก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะ ยังเป็นดอทดอทดอทอยู่นะครับ ส่วนตัวผู้หญิงร้องกรีดนะครับ ผมไม่สามารถฆ่ามันได้นะครับ เลยไม่ได้ข้อมูลนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ข้อมูลต่างๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ